อ่าแล้วก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอ่าอันคลิปนี้น่าจะลงก่อนคลิป ที่ เล่นนะ เพราะว่าไฟล์มันหายอะทุกคน ไฟล์มันหายไปหลายคลิปเลย ตอนนี้ทีมผมก็จะอยู่เป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้อยู่ในตอนนี้นะ เราก็มาลง ซี พี ไนน์ กันก่อนเลยดีกว่ามา เออว่าไงเดียวไฟล์มันหายผมก็ไม่รู้ทำไงดีเหมือนกันอะ มีแบบหายไปสองเกาะนะ คือเกาะของ บ้านนามิกับโลกทาว ก็เป็นสองเกาะใหญ่ที่หายไปนะครับ แต่เกาะอื่นก็ยังอยู่นะ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะขึ้น Little เอ้ยขึ้นไอ้นั่นอะขึ้นกำแพง ที่จะไปเจอลาบูนนะครับ อ่าฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในจุดนั้น ก็คิดว่าน่าจะมีตั้งแต่เกาะแรกไปจนถึง บาลาติเอ บาลาติเอตอนแรกตอนเริ่มนะครับ หลังจากนั้นก็หายหมดเลย ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกันทุกคน ไฟล์มันหายไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห อย่าง ผม แย่อะอย่างแย่เลยอ่ะ ผมแบบ โอ้ ปวดหัวเลย ตอนนี้ก็เลยต้องเนี่ย มาดูเซิร์ฟเด็กเซิร์ฟใหม่ตีกันนะครับผมว่าเขาตี ซี พี ไนน์ กันยังไงบ้าง เนี่ยผมมาลอง อันนี้ดูก่อน simple simple อัดไปเลย นี่สตัน อ้าว แล้วก็บึ้มต่อ ตีไม่ค่อยเข้าเลยทุกคน ตีไม่ค่อยเข้าเลย ตีไม่เข้าเลย เออ ตีไม่เข้าเบย เวลห้าสิบตีเวลหกสิบไม่เข้าเบย โอ้โห โดน cancel อีก เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่น่าจะไหววะ เออ มันมีคลิปที่ผมอัดเอาไว้ตอนเปิดตรงนู้นด้วย เปิดร้านเหล้าอ่ะ แล้วก็ คลิปไต่ อันนี้นะครับผม เนี่ยไต่บททดสอบ สองคลิปนี้ก็หายเหมือนกัน คือ ตอนนั้นผมใช้เป็นปุ่มกดหยุดอัดอะ คลิปแรกผมกดเองไง กดอัดเอง กดหยุดเอง มันก็เลยไม่มีปัญหา แต่คลิปที่สองนี่ผมเป็นคน ผมขี้เกียจไปอ่ะเนาะ ก็เลยกดปุ่มเอาแล้วกัน แล้วก็น่าจะกดเร็วไปมั้ง มันก็เลยหายหมดเลยอ่ะ โคตรแย่เลย ผมก็ไม่รู้จะทำไงดีเหมือนกันนะ เอาเอาลูฟี่มาไว้ตัวแรกเลยมา ดูสิ ว่าใครจะ ตีได้อีกมา อัดมาเลยมา บึ้ม มันตีง่ายนะตั้งแต่ได้ลูฟี่มา คือเขาแจกลูฟี่แบบเนี้ยคือมันเล่นง่ายกันมากอะ ไม่เหมือนสมัยก่อนเลยอะที่แบบโอ้โหกว่าจะได้ตัวตีทั้งทีมมาทีนี่คือดีใจอะ กะจะเอาตัวตีทั้งทีมดีๆก็ต้อง S อะ แล้วต้องเติมเติมเยอะด้วยกว่าจะได้ S เออ กว่าจะได้ S มาแบบใช้ ดีๆอะ อันนี้แบบมาปุ๊บได้เลยโคตรดีสมัยนี้ ยุคนี้โคตรดีนะครับนะ <laughs> ยุคในเกมอะนะ ใช่ไหมทุกคนก็รู้ว่ามันมันเป็นแค่ยุคในเกมที่ดีอะนะ เออ ก็ตีกันไปเรื่อยๆ ผมว่า ผมยังไม่ไหวว่ะกับอันเนี้ย ดูจาก damage ที่ตีเข้าแล้วอะ ลูฟี่นี่คือแรงสุดในทีมผมแล้วนะตอนเนี้ย ลูฟี่ยังตีไม่เข้าเลยอะ โคตรแบบ สุดๆแล้วอะ ก็น่าจะตีไหวแค่พวกลูกกระจอกแหละ ใครเล่นอยู่เซิร์ฟหนึ่งร้อยห้าก็กดเข้ากิลผมมาได้นะครับนี่ครับ เนี่ยกิลผม กิลผมเนี่ยอยู่นี่ <laughs> จะเอาโอซดีนะ คือจากกิลอันดับหนึ่งอ่ะ เพราะว่าสร้างเอาไว้อะตั้งแต่แรกๆเลยนะเนี่ยโดนอันนี้ไปแล้ว โดนเขาแซงไปแล้วเขามีคนสองคน รู้สึกว่าเขาจะมาจากอีกเซิร์ฟหนึ่งกันนะสองคนเนี้ยเขาจะมาด้วยกัน เอ่อชื่ออะไรนะเจนกิจกับซันเดย์อ่ะฮะมีอยู่สองคนนะครับ เขามาด้วยกันอันนั้น ผมเห็นเขาแชทกันเนี่ยผมก็เลยโอ้โหเขาได้สมาชิกกันแล้วอ่ะ เขานัดจากเซิร์ฟก่อนกันมา ผมนี่แบบ ไม่มีเพื่อนว่ะเซิร์ฟเก่าเซิร์ฟไหนก็ไม่มีเพื่อนอย่างแย่เลย เพราะว่าเนาะผมไม่ค่อยได้เล่น ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เข้า พี โอ พี เท่าไหร่ด้วย จะเข้ามาทีก็เนี่ยแหละนั่งทำคลิป ตีลูกน้องเสร็จแล้วบ่นเพลินๆนะ นี่เข้ามาฟังผมบ่นเพลินๆไปเลยนะ มันไม่มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอ่ะ เออแต่ผมเวลห้าเอ็ดแล้วไป ไหนๆก็อัดละมา ลุย quest กันต่อสักนิดแล้วค่อยพอแล้วกัน เนี่ยผมอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ผมอยู่แล้ว เนี่ยทุกคน คือจะให้ผมไปตีย้อนหลังมันก็แบบมันไม่มี footage อะไรแล้วนะ ถ้าให้ตีย้อนหลังอ่ะมันไม่มี footage แล้วแหละ คือมันไม่มีเนื้อเรื่องให้ทำแล้วจะตีก็เห็นแค่นี่แหละ skill บุ้มทีเดียวอะไรประมาณนี้ ตีทีเดียวมันตาย เออ ก็คงต้องเอาแค่แบบเท่าที่มีแหละเอาเท่าที่มี นี่ เอาเท่าที่มี อันนี้โตกินะ คนที่อยู่กิลลีโอไง เอ่อ ถ้าคุณโทกิดูอยู่นะครับ มารวมกิลกับผมได้นะครับนะ มาอยู่กิลกับผมเถอะ อยู่คนเดียวมันเหงา เออ เออ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ต้องสงสัยว่าผมมีคูปองทำไมเยอะจังนะ คือ ผมก็เก็บไว้อะ เก็บสะสมไว้อะ เก็บไว้เยอะอยู่อะ คือว่าไงเดี๋ยวทุกคน ผมก็เก็บเอาไว้นะ ก็เก็บมาเรื่อยๆอะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ จะใช้ก็เนี่ยทำโรบินกับลูฟี่ ใช้ไปอย่างละสองร้อยห้าสิบ หมดเลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย คือลูฟี่ตีทีเดียวก็เกือบหมดแล้วทุกคน นั่นแหละ อ่า มันไม่มีอะไรให้ทำจริงๆ ไม่มีอะไร ไม่มีเลย ไม่เลยอ่ะ ไม่เลย นี่แหละ นี่ แล้วก็ตี เสร็จ จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำแล้วล่ะนะ จะเอาอีกที เออ เดี๋ยวผมอาจจะ <coughs> ลงประลองอ่ะ ตอนลงประลองผมอาจจะอัดคลิปไว้ด้วย ถ้าใครเจอ ไอ ดี นี้ตอนลงประลองก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ออมออมมือให้หน่อยนะครับ ประมาณว่าไม่ต้องกด skill กับผมก็ได้ <laughs> เวล เวลแค่นี้เองอ่ะ อย่าเพิ่งกด skill ใส่กันเลย แบบตีธรรมดาผมก็ทีมผมก็ไปหวั่นหมดแล้วจริงๆ โอ้ กดทีเจอแบบ โอ้โห เอส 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 ห้าตัว อะไรกันนี่ เอส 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 ทั้งทีม อะไรกันครับเนี่ย ผมนี่แบบ โอ้โห เขามีกันเกลื่อนเลยอะ ทำไมเขามีกันเกลื่อนจังวะ แบบ ปลื้มไป ก็ ส่วนมากถ้าผมเข้าเกมนี้ผมก็จะ เนี่ยมานั่งปั่นกันเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ มา แล้วก็เรื่อยๆกันของเรา เราเรื่อยๆตามภาษาเราอะ นี่ครับ เหตุผลที่ผมบอกว่ามือปืนมันอยู่ในโหมด easy มัน easy จริงๆนะ ตอนเล่นมือปืนอะ อ่ะ เสร็จแล้วอะ ทำไมถึง easy นี่ไง เดี๋ยวผมบอกให้ เนี่ย อันเนี้ยวิเคราะห์ คือฆ่าเสร็จได้ตีต่อ โคตรดี นี่ เอาแล้วก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคน ที่เหลือผมก็ต้องไปนั่งทำ quest ต่อแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ ลาก่อนทุกคน บ๊ายบาย